สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะตอนนี้ก็มาดู
จ้าให้แต่ผู้อื่นถู
เรียก
คุณลุงกำลังทำแบบนะคะ
คนไล่นะปืนอ่ะ
แบบบ้านอดิศรนะคะ
ฮะ เอ๊ะมันเอียงเลยนี่
แต่พูดถึงอ่ะบวงสรวงพญานาคเขาเขาเขา
อืมเขาจะมาเทแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
บ่พากันขึ้นฮอดอัน
บ่ขึ้นฮอดเลขเพิ่นเนาะ
อายุแล้ว
นี่นี่
บ่ขึ้นฮอดบ่สอเกิดแล้วเนาะ
เรื่องเก่าเนาะ เนี่ยมาต่อตรงนี้ก่อน
สองหาหนึ่งเก้าเบิดเลยนะออกเบิดเลยนะ ออกสี่ตัวบ่ได้สองหาหนึ่งเก้าบ่ได้
มันต้องขยับออกมาอีก
ยับมา
อ่ะอ่ะ
นี่
เอาต่อกันแล้วได้ไปยังไงนี่นะ ห่วย เออ ลงมาท่าเลย ครับเปลี่ยน เล่นอยู่หันละสิต่อกับบ่ต่อ
เอา
เอา ปูนปูนมาตอนไหนหกทุ่ม
เก้าโมง
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้บอก
มือเอิ้นสิตื่นจากสิบโม้ง
โอ
มืดอนุญาตให้แต่งสวยได้
ต่อเอาขึ้นมาหนี
เออเดี๋ยวค่อยคุยดำใส่มันละ
ฮะ
อ๋อ
ถ่ายมันเอา
อ่านี่มองนี่นะ
นี่สิบ่ต่ำบ่
แบบขึ้นไหม
นี่สิบ่ต่ำบ่
อืม
ใส่
นี่นี่นี่
ตรงนี้มันต่ำ
เออ
ตำกับกุยตรงกลางนะมาใส่
ไอ
ก้อนตีนี่ลงเลยมันจะตรง
เดี๋ยว หกหกคูณหามัน ถ้าหกคูณหาเนี่ยมันต้อง
โอ้มันแบบนี้แล้ว
ปูนมันสามคิ้วเครื่องผลได้ครับ
ตามที่เครื่องกระทบไปบอกไหม
อืม ต้องเอาเออ ถ้าถ้าตัวจะได้สูงขึ้นอีกก็ตัวต้องเอาสี่คิ้ว เพราะว่าถ้าหกคูณหาเนี่ยมันสามคิ้วเครื่อง
คำนวณจากเส้นน่ะนะ เจ้าคำนวณจากเส้น
ฮะ สิบเส้นหมดแล้ว
เส้นกับสามคิ้วเครื่องกับลดลดลดแปดเส้น
แต่ว่ามันมันมันที่มีหมองลึกเด้นี่หมองครึ่งข้างหน้านี่ลึกนี่
อืม
เออ มันต้องสิบกว่าเส้น ถ้าเสียให้
เกียร์ก็ได้นั่นนะสะสะตัวนั้นพุดจับจับจับออกมาเลยเออ
ตรงครับ
สับสับลงยังหน่อยก็ได้แล้ว
เพิ่มเพิ่มเป็นครึ่งบ่ครับครับที่ครึ่งบ่ครึ่งสี่
หกคูณหา ถ้าบ่เอาถ้าบ่เอาสูงหลายก็เอา ตามคิวก็ได้ หกคูณหา
อ๋อ
แต่เกียร์แต่แต่เกียร์เพื่อนเนี่ยเสมอเด้
ครับ
ต้องค่อยซับค่อยเพราะว่าหมองนี้มันสิลึก บางคนมันสิบางเด้บัดนี้ เห็นว่าหมองโน้นพุ่น ตัวต้อง
นิกกี้วิ่งแล้วนิกกี้
ซับเราก็เอา ถ้าบ่เอาดินอันนี้บ่ถ้าบ่โกยดินตัวนั้นมาถมเพิ่มอีกขึ้น
นิกกี้วิ่งแล้วเอฟ ซีนู่นนู่นนู่น <laughs> วิ่งเล่น
โกยดินข้างล่างอ่ะ
วิ่งเล่นวิ่งเล่นทางนู้น
เอาบุงกีมาโกยค่อยโกยกันไปสองคนผัวเมีย
อืม
โกยยังได้โกยดินบ่
พูดแล้วดินที่เพิ่นดันไปเอามาไว้พี่
คนพูดมาไว้นี่นี่
อืมเห็นบ่ตัวนี้
นี่แล้วนี่คนที่เรา
บ่อันนั้นเอาไว้นั่นละเอาไว้ดันไว้
อ๋อ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันมันต่ำเห็นมั้ยตัวนี้มันโน่น
เนี่ยมันสิเปลืองปูนตรงนี้
มันสิเปลืองปูนเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันสิเปลืองปูน
ฝึกเฮ็ดฝึกเฮ็ด เฮ็ดหัวหน้าสร้างเด้อถ้ามันนอกนะ
เออ
อันนั้นเป็นหัวหน้าช่างนะคะลุงเซลลุงไทยบ้านนอก
อ่าก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ
อย่าบอกใคร
เอฟ ซี
ใส่ข้างหน้าน้ำ
จ้ะ
นั่นพอใส่ข้างหน้าก็ล่มแล้ว
อ้าว
เปลี่ยนก่อนปรับเปลี่ยนก่อน
อย่าให้ได้บอกคำหยาบคายเด้อ
วางแนววางแผนใหม่ นะคะว่าจะเอาจังไดในการทำพื้นนะคะเพราะว่าตอนนี้พื้นตรงกลางมัน
เขาตายคือเนี่ย
เอาเอาสาม
จะเป็นกระดองเต่า
เปลี่ยนรักเป๊กต้องมาลายไหม
คิวเท่าเดิมแต่ว่า
ค่ะเพราะว่าถ้า
บางบาง
มีสีตาซินะ
เอาพื้นตรงด้านหน้ามันจะหนาถ้าพื้น
บ่ได้บ่ได้มีคุณภาพมีตานะ
เสี่ยวบางคือเสี่ยวหนา ถ้าเอาหนาก็ต้องเอาซีเอาซีคิวไปเลย
เออ
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ไปเอาเลสเตอร์มาไปคนหนึ่งไป
อดิศรที่ไอ้ ลูก
เอาตัวน้อยเอาตัวน้อยฟังข้างในอ่ะ
ลูกกี้ ไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาตัวน้อยมาเอาลงเลย
เลเซอร์มา
พี่แอนขี่ไปเอาเลเซอร์ไป
เลเซอร์กล่องสีขาวอ่ะ รถรถเรา
เลเซอร์อยู่ที่ร้านกาแฟข้างหน้า
ตรงร้านกาแฟมันจะเป็นกล่องน้อยๆนะ
จะเป็นกล่อง
คุณมาตอนไหนก่อน
คุณลุงยาง
มืออื่นเก้าโมง
ยางไฟฟ้ามันแตน
โอ้ได้การ เหลือเฟือ
นุกกี้เอารถนุกกี้
ลงฟ้ามาได้ได้สินะเดี๋ยว
แม่รถผมอยู่ข้างไหน
เออหน้ารถป้อนน่ะของพี่ยางแดนมันยังไม่ได้สูบเลยนี่
ข้าง ข้างรถแดง
มันบืดบืดบืด
ระวังหัวเข้า
ฟาดลงไปรวด เราสิเขาอื้อเด้อ เราสิอื้อเองเนาะถ้าเราเก็บ
มามาพี่ไล่มาพี่
เดี๋ยวนี่ก่อนลุง
เอ๊ะจะมองเก่าไร
นี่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 เอานี่ก่อนนี่
ที่บ้านแล้ว
เก้าเก้าโมงเก้าโมงเช้า
เออ
ตื่นเต้นที่มีบ้านแล้ว
ขนาดคนถูกเลขยังบ่ตื่นเต้นปานใด
สอนเก้าโมงเช้าบ่
เพราะเพราะเปาจะมา
เลย
สอน
อยู่นี่บ่
สอน
หืม
จะมาทำบ้านอยู่นี่บ่
เก้าโมงเช้าใช่ไหมปูน
ว้าวอยู่ได้ค่อยก็ว้าวอยู่
อ๋อเก้าโมงเช้านะปูน
ห้ามนะลุง
เพิ่นอยากได้
นะ
ต้นไม้พัด
อยู่
เข้าแบบก่อน
นี่นี่สอนนี่
อ่ะแม่ออฟจะอยู่ตรงไหนนะ
ตรงต้นไม้
แม่สีซื้อๆน่ะ
คุณเด้อ
แม่ต้องรถไถนั่น
ตอกอยู่ชายแดนหมดละ
อ๋อพ่อเปาแม่ออฟจะอยู่ชายแดนเลยนะ
บอกให้มาตั้งหน้าไปตั้งหลังเดี๋ยวนี้
เนาะ
ฝุ่นเอาหมองสุดเลยแม่
มาข้างหน้าก่อนตัวตีเบียร์ก็ตีข้างหน้าก่อน
แม่ออฟ
ไปอยู่สุดพนละ
เอาสุดฝุ่นเลย
เอ้า
ฝุ่นเอาสุดฝุ่น
ย่านยังย่านข่อยเลยเจ้าย่านยังข่อยเลย
เผยแล้วนะคะที่แม่ออฟคือ
ย่านพญาพ่น
หนีข่อยไปแตกแต่เดี๋ยวก็บอกให้มันจะตั้งหน้าพี่
ท้ายสุดเลยนะคะ
บ่ได้เลย
คนย่านนี่ยังละลุงพลน่ะเราบ่ได้เป็นคนเป็นตาย่านก็ดอก
จากแล้วเรายืนอยู่หาเรางับ
พ่อใหญ่เสียดเจ้าในย่านแล้วบ่
เรายังหายเก่งอยู่
โอ้ย เฮ้ย อืมอืม
โอ้โห
เอามือไว้
ตัวนี้บ่ได้อยู่ได้ปูนนะต่อลงอีก ย่านเมื่อยไปเท่าเดี๋ยวนี้
อืม
เที่ยวเกี่ยวมานะครับ นะจก จกจกจก ครับผม
โอ้ยอยากหัวเด้
ยกขึ้นอีกยกขึ้นได้ไหม
นี่แต่คนย่านลุงพลแหม
โอ้ยสิบเซนก็ได้นี่นะ มันต่ำหมดแล้วนะ
ตาม
หืม
มันสลบลง
เสือมาจับกับหูจักแล้ว
นั่นต้องเอาดินไปอีก ให้ให้กัน มันดูดลง
ไปไหนแล้วไปเนี่ยมาตอกนี่เสือ
ตอกแล้วเป๊กใช่ไหม
ตอกรัดตรงกลางนี่ ตรงกลาง
เออก็อ้อมเอาแล้ว
ให้อดิศร
คอยหาโทรศัพท์บ่เฮียมันเฮียแต่เช้าแล้ว
เขาจิบไปแล้ว
นั่งลงตอกตอกอ่ะหลังหักแล้วนะเออ
เออ
โอ้ยบานนี้พ่อแม่พี่น้องเกิดอะไรขึ้น
เอาไปยังไปยังผมเป่าให้
ไล่เลย
มามามา
ไม่เห็นไม่เห็น
อ่ะผมเป่าให้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้
ไม่เห็นไม่เห็น
ดูสิ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทะเลาะซื่อ
ดูสิดูสิ
บ่มีหยังดอกไม่มีไม่มีอะไร
ใจหัวใจอยู่หรอกเป็นยัง
ลุงบอกว่า
บ้านเจ้าของ
อยู่ว่าสั่น
ผมไปเคยอันตอกตะปูใส่มือเจ้าของลอยอยู่สองมือ
อดิศรมาท่ายามอง
สอน
ท่ายามอง
ยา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 ดี
ยาดีเอากำลังแดงเลย
เจ้าคือบอกว่าท่าหัวเข่าข่อยเนี่ย
ลีลามันคนละอ่าน
โอ้ยจะตอกอย่างปอกปอกปอกแก้ไหนที่มันถึง
หัวเข่าข่อยแม่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพียงเพียงเพียง
เพียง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 หาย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 เพียง
ยาดี
ยาดีพิเศษ
เนี่ยดอกฟาดค่อยๆเมื่อกี้นี่ก็ฟาดแห้งอยู่จะตายดอก
มันค่อยๆนึงเพราะว่า
หายเร็วๆหายเร็ว
ว่ามีหยัง
กลับบ้านไหน
แล้วก็มันก็ไปตอก
มันทุกมือบ่ยกออกเลยเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะว่ามืออื่นพวกเราจังที่อะไรเนี่ย
อันว่า
ไอ้ได้อดิศร
ปลอดภัยเลย
ผู้อื่นเขาเจ้าจับผู้อื่นเขาเจ้าจับบ่ผ่านเด้อดิศร อดิศรจับเป็นมิตรได้ผ่านเลย
เย็บไปเนี่ยนี่
ตอกที่หาได้มาตอกที่บอกคนนึงอย่างนี้
เรื่องจุกนะ โอ้ยน้องก้อนตีกับผมนี่เนาะ บ่ได้กินเลยเจ้า
ทำอะไร
มันบ่แม่นแนวดอกเสียเอาจกมาเฮ็ดนั่น
เออลงขอลงมันเป็นยังดอกทำไร
เต็มดอก
เออ สิบยี่สิบเส้นนึงเลย
เป็นคนตีแถวนี้นะเห็นนักปิ้งมันตรงกันอันตรายนะ
ตั้งใช่เลย ถึงแนว
ในประกาศไปที่ไอ้เมจิกเจ้าเด็ก
เสียรัก
นิกกี้นิกกี้
อัน
นั่นแหละซอย
อีกนิดนึงเสือ
ตอนนี้ก็ช่วยกันทำ ที่
เจ้าเลี้ยงใส่ลัก
บ้านอนิสรนะคะนี่
สิมาเอาแคบ
เดี๋ยวปูนจะมาเทพรุ่งนี้นะคะ
มันเอาออกปลายมัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ้าจะได้นั่นนะเฮ้ย
ปลาย